สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าช่องการเลี้ยงโคขุนโพนยางคำสิงโตฟาร์มสกลนครนะคะ วันนี้จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเรื่องการเปลี่ยนจากขี้วัวให้เป็นเงินนะคะ เราจะต้องทำยังไงนะคะ ขี้วัวเราถึงจะมีคุณภาพนะคะ เพื่อนๆ ลูกค้าถึงจะอยากจะเข้ามาซื้อของเราตลอดนะคะ ของที่หน่อยนะคะ ที่บ้านที่ฟาร์มหน่อยนะคะ หน่อยก็จะทำเป็นไอ้คอกแล้วต่อออกมานะคะ เพื่อมุงไว้เป็นที่ตากขี้วัวนะคะ ตากขี้วัวคือมันฝนไอ้ถูกไอ้ช่วงฤดูฝนแบบนี้ฝนก็จะไม่ตกรินขี้วัวนะคะ ถ้าฟาร์มไหนปล่อยให้ฝนตกรินขี้วัวนะคะ คุณภาพของขี้วัวก็ไปกับน้ำฝนนะคะ ไม่ควรซื้อนะคะ ก็ลองดูหลายๆฟาร์มนะคะ เลือกซื้อนะคะ ที่จะเอาไปใส่นะคะ คุณภาพขี้วัวเราจะสามารถเอาไปใส่ได้คือส่วนมากลูกค้าจะเป็นลูกค้าปาล์มต้นปาล์มต้นยาง ต้นอินทผลัมนะคะ แล้วก็ใส่นาด้วยนะคะ ขี้วัวที่ฟาร์มจะได้ขายตลอดนะคะ ทั้งปีเลยค่ะ ทั้งปีเลย แล้วขี้วัวเราจะเป็นขี้วัวล้วนๆนะคะ จะไม่มีแกลบผสมนะคะ แล้วก็เป็นคอกปูนซีเมนต์นะคะ ไม่มีดินปนด้วยนะคะ เพราะเราทำคอกเป็นพื้นปูนซีเมนต์นะคะ เวลาเรากวาดออกมาตากนะคะ มันก็จะไม่มีดินปนด้วยนะคะ ถ้าคอกไหนไม่เป็นคอกปูนซีเมนต์เป็นคอกดิน วัวจะเหยียบย่ำด้วยกันนะคะ ทั้งขี้วัวทั้งดินนะคะ การที่จะซื้อไปใส่นามันหนักนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีคุณภาพนะคะ ให้เลือกดูดีๆนะคะ ที่ฟาร์มของเราจะเป็นแบบนี้นะคะขี้วัว เดี๋ยวนะคะ ดูก้อนก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือขี้วัวในฟาร์มนะคะ นะคะ ขี้วัวล้วนๆเลยนะคะ ไม่มีอะไรปนเลยนะคะ เวลาเราบีบมันก็จะเป็นผงๆนะคะ เนี่ยค่ะ นะคะ จะแห้งนะคะ แห้งนะคะ สวยมากเลยนะคะ ขี้วัวนะคะ เนี่ยค่ะ แค่นี้นะคะ มันก็สร้างรายได้ให้เราแล้วค่ะ เราจุดเด่นของเราคือไม่มีดินผสมนะคะ เป็นขี้วัวล้วนๆไม่มีแกลบผสมนะคะ แล้วเราก็ตากในที่ร่มนะคะ ที่มีหลังคานะคะ แค่นั้นนะคะ เนี่ยค่ะ คงจะมีแค่นี้นะคะ คลิปนี้ก็อยากให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วเอาไปบริหารที่ฟาร์มนะกันนะคะ เพื่อจะสร้างจากขี้วัวกลายเป็นรายได้ได้นะคะ เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ เป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ